คำเตือน
คลิปวิดีโอ
ตัวนี้จัดทำขึ้น
เพื่อความบันเทิง
อาจมีถ้อยคำหยาบ
คายไม่แนะนำให้
ทำตามโปรด
ใช้ท่าจักรยาน
ในการ
รับชม
กราบสวัสดียินดีต้อนรับทุกท่านและ FC ทุกคนสู่channel สายปั่นส่งเฮียกันด้วยนะครับ กลับมาอยู่แก้เหมือนเดิมฮะแล้วก็เช่นเคยวันนี้เราอยู่เกมโรม่า XO นะฮะก็สำหรับคลิปนี้แอดมาครับ ทุน700นะฮะก็เป็นกำไรของคลิปที่แล้วแหละเนาะ ก็ มาก่อนจะไปรับชมรับฟังยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยแล้วกันนะฮะแล้วก็ที่สำคัญเลยก็ไม่แนะนำให้ทำตามเนาะรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นแล้วกันนะจ๊ะ ก็สำหรับ ท่านใดที่หลงเข้ามาก็ฝากกด Subscribe กันด้วยแล้วกันนะฮะแล้วก็อยู่กันไปยาวๆนะฮะ มาวันนี้แอด เปิดหนักหน่อยแล้วกันเนาะขอเปิดเป็น30 auto turbo เลยกัน10รอบมาดูว่า อุ้ยวันนี้จะเป็นยังไง อ่ะ มาเดี๋ยววันนี้แอดพาใส่หนักฮะ ก็ แหมอยากรู้เหมือนกันเนาะ ว่าจะ มาไหม มันเมื่อวานมันเฉียวไปเฉียวมาเฉียวไปเฉียวมา ไม่มาสักทีนะ มาดูว่าวันนี้จะ จ่ายหนักไหม <laughs> เปิดมากา free spin เลยฮะ bet 30เซฟรีเนาะ ไปดูกันฮะ มาดิเต็มเครื่องมีหนึ่งกระเบื้องโอเคสวยงามฮะ มาไปอีกหนึ่งกระเบื้องโอ้โห เอาวะเอาวะเอาวะ มาฮะอีกหนึ่งฟรีฮะ ปึ๊บ โล อ่ะ จบที่420นะไป30นะฮะ อ่ะมา มาเจอกันอุ้ยโอ้โหสวย เจอกันดาบ ไม่มาสักตัว อะไรครับเนี่ย <laughs> ปึ๊บเจอกันลูกอุ้ยสวยฮะ ดาบไปช่อง3เอ้ยขยับไปอีกหน่อยไม่ได้ไง ขยับอีกหน่อยก็ free spin อีกแล้วเต็มเครื่องไปอีกหนึ่งกระเบื้อง อุ้ย โลมาดีว่ะ <laughs> มาดิ มาดูว่า พอเราขยับ bet แล้วจะเป็นยังไง เอาองุ่นไปก่อน สิงโต แม่เกือบเข้า free spin อีกหนึ่งไม้ฮะ มา ปินโบฮะ ที่บอกว่าเปิดหนักคือ75เลยนะฮะมา ไปฮะ ปึ๊บ โหสิงโตขออีกหนึ่งไม้แล้วกัน มาฮะ องุ่นมาลูกมาช่องโอ้ย ปัตติโท สิงโตลูก1 3 1มาแล้วเท่ๆ3ไม่มาด้วยละครับ ไปดิฮะ ปั๊บซ้ำมา ไม่มาขึ้น150ไปจ้า ปั๊บแหมขัดเถิบมาอีกนิดนึงก็ได้นะดาบ เอาเต็มโอ้โหสุด ขึ้นไปอยู่ข้างบนก็ได้ มาองุ่นมาลูก free spin ไหมฮะ ฟืบ มาฮะมาฮะ โลมาลูกมา2 3มา แม่เอา4ฟรีฮะรอบนี้เป็น bet 150มาดูว่าจะเป็นยังไงนะ ไปฮะ มาปั๊บอุ้ยโอ้โหมง มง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 ช่อง3ลูก ไปฮะ มา อ๋อสวย โอ้ สิงโตมาไหม1 2ยัง เอา โลไป ขาดอีกช่องหนึ่งอยู่ดีอะนะ แม่ นึกว่าจะมาเต็ม นึกว่าจะมาเต็มมาเต็มเอาองุ่น คุณปุยมุ้ย มาฮะไปต่ออีกหนึ่งไม้ มามามา ด่ามา1 2มา สิงโตเรียงหน้ากันลงมาเลยนะ จบที่เท่าไหร่1,350โอ้ นี่ก็ได้เท่าเกินเท่าตัวแล้ว ไปฮะ เบาไป ถอยมาหน่อยนะ ลองถอยๆเดินเดินถอยๆดูบ้าง ไปฮะ มามา อ่ะเอาโล่มาลูกมาช่องแรกสวยๆฮะ โอเคไม่มาด้วย ไปฮะ โอเค นี่จะหยุดเท่านี้เลยเราจะไปต่อดีปะ นี่ก็ได้เกินเท่าตัวแล้วนะ เราหยุดไปเท่านี้ดีไหม มาฮะ ตอนแรกว่าจะหนี พาดันต่อ150เลยแล้วกันฮะ มาดูกันว่าจะเป็นยังไง นะฮะจะได้พอบวกต่อไหม หรือว่าเรา จะขยับมาเดี๋ยวดูกันอีกทีฮะ โอเคโอ้โล่สวยฮะโอ้ free spin อีกแล้วอีกหนึ่งไม้ฮะนะกี่ฟรีจ๊ะเจอกันมาไหมโอ้ย มันจะได้ต่อไหมล่ะครับแบบนี้ อ่ะมาดูกันอีก4ฟรีฮะ กำเป็ด150นะจ๊ะ ไปจ้า ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บโอเค บึ๊บบึ๊บบึ๊บ โลลูก13โอเคสวยฮะ แม่ ถึงแม้จะมาลายไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่เนาะ ก็ไม่เป็นไรฮะ ฟันไปเรื่อยๆจ้ะ อ่ะอีก2ฟรีฮะ ปึ๊บแหมว้าวทั้ง2ฟรีเลย นะตามสเต็ปโรม่าเลยเนาะไม้สุดท้ายไม่ค่อยฟันไปต่อฮะ150ซ้ำเลย ปั๊บไม่เต็มได้อย่างไร เจอกันอุ้ย งุยงุยเอา มา ขอเต็มเต็มสัก หนึ่งกระเบื้อง แล้วสัญญาว่าจะพาขึ้นไป150ฮะ <laughs> ไม่ใช่150แล้วสัญญาจะพาขึ้นไป300ฮะ นะไปจ้า ขอเต็มเต็มสักหนึ่งกระเบื้องมาฮะ ขอเต็มเต็มสักหนึ่งทีอุ้ยแหมมง ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บอ่ะเอาโล่มาก่อนลูกช่องแรก อุ้ยแหมไปฮะ นี่ โอ้นายจะกักเราแบบนี้ก็ไม่ได้นะครับ ไม่น่ารักเลยอุ้ยโบนัสซ้ำฮะ ป๊าดติโถ โอ้โห โอ้โห ไปแล้ว ออกทะเลไปแล้ว แม่อ่ะถอยมา75สักหน่อยแล้วกันไปฮะ แหมว่าโอ้โหเนี่ย <laughs> มาเต็มออนไลน์แบบนี้นะจ๊ะ แล้วก็มาเต็มเอาเบ็ดนี้ด้วยนะเมื่อกี้ว่า ได้หนักๆได้เต็มๆซักดอก จะพาขึ้น300นะ มา ไปไหม ไปดู300กันไหม นะ แอดว่าถ้าจะดีนะ300นะ ไปกันต่อฮะ ป๊าบนี่ไงที่รอคอย มา อุ้ยดอยไดสอนฮะ นักรบโอ้โห สิงโต ไม่ลงมาเป็นนักรบไปครับ บอกเลยลั่นแน่นอน300ไปฮะ มาซิเอาดี แจ๋วฮะแจ๋ว อย่างนี้แจ๋วฮะ ไปต่อดีฮะ ซ้ำ มา เอาอีกแล้ว สวยเอาโอ้ย เอา มา ไปฮะ โดนไปอีกหนึ่งกระเบื้อง อุ้ยแต่ รอบนี้โดนถูก ดู โอ้โหเห็นลายแล้ว โอ้โห ลายตัวแพงเน้นๆ จะเปลี่ยนเป็นสิงโตนะมึงเอ้ย ไปฮะ เอา โอ้ย อะไรกันครับเนี่ย อุ้ย ได้ต่อฮะ เอาเรื่องมา300เอาเรื่องว่ะเฮ้ย ไปฮะ300เอาเรื่องว่ะเฮ้ย โล มา ไปฮะ โอเคไม่ฟันถอยฮะ150อ้าวไปฮะ ไปฮะ โอ้ยได้ต่อฮะ โอ้ย ไปสิฮะ เสียดาย ไม่ใช่แจกัน free spin มาไหม จบเท่าไหร่วะเนี่ย 6,000 พอฮะ นะ มา ปัดเศษแล้วกันนะฮะ 6,500 พอสวยๆแล้วนะฮะ สำหรับคลิปนี้นะจ๊ะ เอา มายังไม่จบฮะ แม่ อยากดันต่อละสิท่า โอ้ดันหมื่นเลยจะดีไหมเนี่ย ดันหมื่นเลยจะดีไหม เอาไหม เฮ้ยไหนๆก็ไหนๆแล้วฮะ มาลองกันเลยแล้วกันไปฮะต่อ150 มาดูว่าจะถึงหมื่นไหม สำหรับวันนี้ นะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ดันมันเลย อ่ะอย่างที่แอดบอกนะฮะถ้าดันได้แอดก็จะดันนะ ไปต่อจ้า อุ้ยโอ้โห ไม่เป็นดาบไปเลยครับท่าน เป็นดาบไปเลยจะสวยกว่านี้นะครับท่าน300ไปฮะ ป๊าบ มา แจกกันมาลูกมาช่อง3ฮะ โอ้ยอุ้ยโล่สวยแจกกันมาฮะ แจกกันช่อง3เอาหมุนช่อง2ก็ได้อุ้ยสวยฮะเต็มเครื่องไปหนึ่งกระเบื้อง free spin ฮะ free spin ต้องเข้าแล้วฮะ แหม ไม่มั่นไม่มั่น ไปต่อฮะ ปั๊บปั๊บซ้ำจ้ะ ปั๊บปั๊บปั๊บไม่มาถอยหน่อย75ไปฮะ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ มาดิดาบมาช่องแรกเจอกันช่อง3โอ้ยแหมสลับที่กันซะงั้นไปต่อฮะ มา300ต่อฮะ ปั๊บโอ้โห ดาบ ทำไมไม่ลงมา วายทำไมไม่ลงมา ดอกนี้หนีได้เลยนะเนี่ยดอกนี้หนีได้เลยนะเอามาองุ่น13โอ้ย แม่ เสียวซับซ่านดีจุงเบย ไปต่อฮะโอ้ยมง เอา จบไหม เฮ้ยยังไม่ถึง ยังไม่ถึงขาดอยู่ไปฮะ มงแม่เสียดายมงเมื่อกี้ รวมมาลูกช่อง3ถ้าลงมา5ช่องนะ โอ้โห อ่ะถอย75ฮะ แหมถ้ามงเมื่อกี้มา5ช่องนะจริงๆหนีฮะ ไปต่อฮะ ซ้ำ มาไหม ไม่มาขยับ300ไป เอามาเอางุ่น ช่อง3สวยงามเต็มเครื่องไปหนึ่งกระเบื้องเอาวะเอาวะเฮ้ย เอาวะ free spin ต้องเข้าแล้วฮะ มาเถอะลูก มา แม่ ของโง่ๆสักทีหนึ่งได้ไหมไปต่อฮะ ปั๊บ แม่ มงเป็นองุ่นไม่ได้หรือ วาย ไปฮะ มา โอ้ยมงลูก ขอช่องสองขอลายกลางลายกลางแบบนี้แหละเต็มเครื่องไปสวย มามีต่อฮะจบอย่างนี้จบแน่นอนนะฮะ free spin มา ฟรียังไม่มาแต่จบฮะ จบแน่นอน เอาหมื่นว่ะหมื่นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มา ปัดเศษไปฮะ มาจะเป็นเศษหรือจะได้เพิ่มเอามาดูมาดู แจกันแจกันสวยฮะ ดาบมาไหมช่องแรก ดาบเอา โอ้ย free spin อีกสักหนึ่งไม้มา มาดาบ แม่มันไปฮะ150 2ไม้ จะได้เพิ่มอุ้ยดูท่าแล้วจะได้เพิ่มเลยฮะ ดาบดาบ เอาวะเอาวะเอางุ่น1 2องุ่น1 2เต็มเครื่องอีกหนึ่งกระเบื้อง free spin มาเถอะ โง่อีกสักหนึ่งไม้มา <laughs> ยังไม่ใช่โอ้โห เท่าไหร่ หมื่นพันอุ้ยพอแล้ว มาเปิดซองกันด้วยฮะ ไป80จบ จบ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 เจ้าฮะจบเจ้า จบเจ้า ไม่เล้าหรือแล้วนะฮะก็เดี๋ยวแอดปัดเศษ80นี้ละกัน นะฮะ โอ้ย จะอยากดันต่อนะ ฮะ แต่ว่า ไหนๆก็ไหนๆแล้วเนาะ1,000ก็คือต้น1,000ถือว่าทุนแล้วกัน ไปฮะ มา ก็ จบฮะจบเจ้าไม่เล้าหรือฮะสำหรับคลิปนี้นะก็เดี๋ยวแอด จัดกิจกรรมเลยแล้วกันสำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็ ผู้โชคดี3ท่านนะฮะ3รางวัลเนาะกติกาดังนี้นะฮะ เบ็ดไหนโดนใจที่สุดนะฮะในคลิปนี้คอมเมนต์กันเข้ามาแล้วก็ตามด้วยเลขวชหรือเลข wallet นะฮะ แล้วเดี๋ยวแอดสุ่มจับรางวัลประกาศผลคลิปเย็นนะฮะ3ท่านนะทำให้ถูกกติกานะฮะถ้ามีคอมเมนต์เข้ามาไม่ถูกกติกาเลยแอดก็ไม่แจกนะฮะ <laughs> อ่ะตามนั้นนะก็ เอาไว้เจอกันคลิปเย็นนะสำหรับนี้ แต่ก่อนจะจากกันไปยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยแล้วกันนะฮะแล้วก็ที่สำคัญเลยก็ไม่แนะนำให้ทำตามเนาะรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นแล้วกันนะจ๊ะ อ่ะสำหรับคลิปนี้แอดต้องขอตัวไปก่อนแล้วฮะไว้เจอกันตอนเย็นนะ See you Bye.